สวัสดีครับพวกเรา The Nerd ทุกคนกันอยู่กับรายการรายการกิเลสนะนะ
จริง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 
เฮ้ยกูว่าจับกล่องให้กูหน่อยเฮียไม่ไหวว่ะเออ
บัง บังอยู่ดี
สองสามสี่เหลี่ยมเออจะได้เห็นหน้าหน่อย
ตัวซ้ายไป
อ่ะเราก็มาอยู่กับรุ่นน้องที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วก็มีตัวเล็กโผล่เข้ามาตัวหนึ่งชื่ออะไรครับ
อิตาจิ
ชื่ออากวาค่ะ
ที่เราต้องชวนน้องอควาเข้ามาเนี่ยเพราะว่าน้องอความีสายสัมพันธ์ลึกซึ้งกับ character ที่เราจะมารีวิววันนี้จากการ์ตูนดังของยุค
君のといえば
君の虜になってしまえばきっと。
คิมิซึโนะไยบะ
อ่า อ่า
เออ
อ่าหรือดาบพิฆาตอสูรนั่นเองจากค่าย
Niren Studio ครับ
เฮ้ย artwork เขาก็สวยดีนะแต่คือ artwork นี่ก็คือแอบ spoil ชิ้นงานเลยว่าชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยก็ไม่มีอะไรนะโลโก้โลโก้โชเนนอะไรเอ่ยไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่ใช่ลิขสิทธิ์
อ่ะ
เออ
ดูซะ
เปิด
ใหญ่มาก
หน่อยปึ๊บเรามาเจอกับคู่มือ
ปัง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 พอแกะออกมาก็นี่มี strap งั้นก็แกะมาดูเลย มาก็หลังจากที่แกะวางออกมานับเราก็ได้เห็นรายละเอียดในขั้นตอนนี้เป็นประจำอยู่แล้วเนาะซึ่งบอกได้เลยว่าอันนี้ดีละเอียดมากดี
ดีกว่าที่คิด
ตื่นตาตื่นใจ
กว่าที่คิดดีกว่าที่คิดก็คือทีแรกอะด้วยความที่พอเห็นกล่องเนาะแล้วก็เราก็ไม่ได้อินกับเรื่องกับ character อะไรแต่พอเออเห็นชิ้นงานแล้วเฮ้ยรู้สึกประทับใจแปลกๆซึ่งบอกก่อนว่าในกล่องเนี้ยมันแบ่งเป็นสองชิ้นงานมารวมกันจริงๆนะ
ไม่ใช่
แถมด้วยอันนี้ครับ
เฮ้ย
อ่า
รีโมทนวดเออเฮ้ยไม่รู้อะไรอ่ะมันมีเขียนด้วยนะว่าแบบ
รีโมท
yellow
สีเหลืองอะไรวะ
เออเนี่ยมันมีนะแบบว่า yellow orange white ซึ่งคืออะไรก็ไม่รู้
เริ่มจากการนับ part ครับพี่
อันนี้มีเจ็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้า
วางกล่องเลย
นั่นไง
เก้าสิบเอ็ด หนึ่งสองสามสี่
ทำไมไม่นับตอนเราออกมาก่อน
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
อ่ะสิบสามกับเจ็ดทั้งหมดรวม
หนึ่งสองสามสี่
ยี่สิบปะ
ยี่สิบชิ้น
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสิบสาม
เออ
นั่น
มีเจ็ด
เอาไอ้
อ่าเป็นยี่สิบชิ้น
ยี่สิบ
อักอยากต่อไหนก่อนเดี๋ยวเราจะไล่ต่อทีละตัว
โอ้โหแน่นอนอย่างที่บอกว่าที่เราต้องเชิญอควาเข้าคลิปนี้ด้วยเนี่ย
เชื่อ
เพราะว่าอควาบอกเลยว่าส่วนตัวแล้วอควาเออชอบ character ตัวนี้
love น้อง
ซึ่งจำไม่ได้เลยว่าตัวนี้คือใครทั้งนั้นที่ดูแล้วนะอ่ะรู้เลยว่าในใน the movie เนี่ยเขาฆ่าไอคนนี้ตาย
พาเลน
เขาเป็นเซลแมนแม่งพูดเขามาเป็นอสูรสิ
เคลจูโร่
อ๋อ
อะชอบพูดเคลจูโร่
鬼になろう。
เคลจูโร่
อ่ะทีเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่าทำไมเล่าให้ฟังหน่อย
ไม่ถึงชอบ
คืออสูรแต่ละตัวเวลาก่อนจะตายอ่ะมันจะเหมือนมีแบบ flashback กลับไปใช่ปะเป็นแบบประวัติ
อ่า
เรื่องราว
ใช่ก่อนก่อนก่อนที่จะมาเป็น
Story ก่อนมาเป็นอสูร
เพื่อเพิ่มมิติให้
ตัวละคร
ให้ตัวละคร
เออ แล้วก็คือเรื่องราวของน้องเขาก็คือแบบน่าสงสารอะ
อ๋อเอ้ย
แบบน่าเห็นใจอะเหมือนแบบโดนกลั่นแกล้ง
โดนบูลลี่อย่างเงี้ย cyberbully อย่างเงี้ย
เออแล้วก็แบบ พอมาเป็นอสูรก็เหมือนโดนแกล้งอีกนะ
เฮ้ยอยากฟังชีวิตพี่ไหมเผื่อจะชอบ character พี่มากชีวิตพี่พี่ก็โดนพี่น้องแกล้งบ่อยนะ
ไป
ต้องเริ่มจากสิ่งนี้ก่อนไหมไม่เคยไม่เคยต่ออันไหนคือหนึ่งอะ
อืม
อย่าเพิ่งนะอควาเคยมี skill การเล่นของพวกนี้บ้างไหม
เฮ้ยอักมีอักมีดาบพิฆาตอสูรตัวหนึ่ง
เอาละ
แต่อันนั้นน้องอัพต่อคนเดียว
อ้าวชิบหายละ
อู้เป็นครั้งแรกกับ character ที่ตัวเองชอบเฮ้ย
ผมก็ครั้งแรกกับ character ที่ชอบแต่งานไม่ดีเท่าไหร่
เฮ้ย
ไม่ใช่ฝั่งนู้นนะ
เฮ้ยมันไม่ยากอะเนี่ยมันลงล็อก
เพิ่งตัววางก่อนตัวกับประกอบหัวใช่ไหม
ว่างจัง
เออ
ไม่ไม่กล้าดันอ่ะ
ให้พี่อาร์มได้พี่อาร์มค่อนข้างจะแม่นอ่า
ไม่กล้าดันอ่ะ
นี่
โอ้
ก็อัน
อ่า
เออ
นี้ใส่
ฟันหน้า
เนี่ย
รายการนี้ยังจำเป็นต้องมีกูอยู่
มันก็ไม่
เอ้ยเสร็จแล้วนี่
จบแล้วหนึ่งคน
ไปพี่อาร์มลุย
โอเคเสร็จแล้วก็ตัวยืนเลยครับ
อันที่สามคือตัวยืนเลยอ่ะงั้นตัวประกอบหัวก่อน
เลือกหัวครับ
เลือดดีตอนสู้มันเลือดตอนสู้มันเลือดแล้ว
เลือด เลือดอะไรเลือดมันยิ้มอยู่
ก็ใช่ไงมันยิ้มยันตายเลย
มัน ขอดูหน้า
inner ไม่ได้ใช่ไหม
ตอนตายมันหน้านี้เลย
ใช่
เฮ้ยแต่มันควรจะดุหน่อยป่าวะ
step ต่อไปใส่ดาบดาบยัดมือดิ
เฮ้ยดาบเป็นเหล็กเลยนะไม่ใช่ไม่ใช่งานปั้นนะเป็นเหล็กเลยนะ
เดี๋ยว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 
มันจะได้คอนเทนต์มากเลยนะถ้าเมื่อกี้กูเผลอทำตกมันให้ยัดเลยใช่ไหมไม่เข้า
วันนี้โป้งหักเลยนะ
เออเสียวหักไง
เข้าไปครึ่งด้ามแล้ว
เข้าไปครึ่งมือแล้วเนี่ยความเหนียวคนของกู
อ่ะ
เฮ้ยโอ้โหแม่งแน่นไปว่ะจริงๆนะเว้ย
เฮ้ยอ่าโอเคเดี๋ยว stop
โอ้ แสดงว่าเมื่อกี้เหลี่ยมไม่ได้อ่า
อ่า
มาเข้ายากอันนี้อีกอ่าเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ่าแค่นั้นแค่นั้นอ่า
เฮ้ยถูกแล้วพี่อาร์มถูกแล้ว
แวบแรกเลยนึกว่าจะเป็น
หักแน่
ชิ้นนี้จะเป็นชิ้นแรกที่กูประกอบหัก
ของพี่อาร์มเคยหักไหม
ไม่เคยครับเช็ดหัก
อ่า
เอาหักก็เหรอ
ไอ้ชิ้นนี้มันหักอยู่แล้วนี่เนี่ยมันรอยแตกนะเนี่ยแต่มันรอยแตกจริงๆนะ
ให้มันลอยเหมือนบินลอยเหมือนบิน
อ๋อ
ความแบบ
แตกอ่ะก็คือมันน่าจะแตกแหละ
มันเบสไว้ได้ปะ
อืม
โอเคครับต่อไปครับใส่ไฟหน้า
อ๋อ
โอ
โอเค
้
นี่ที่แก้มน่าจะเป็นอันนี้ก่อน
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่มีข้างหลัง
เพราะอันนี้มีแจ็คเสียบนะครับ
เย็ด
น่าจะมีไฟ
นี่นั่นเป็น body เสือ
อืมซึ่ง
เสือไฟ
ที่ใช้กับอันนี้ปะ
มันเป็นมันเป็นขั้วแจ็คนี่มีรูต่ออยู่
อ่า
ซึ่งใช้กับอันนี้
น่าจะใช่
น่าจะใช่
ข้างในก็มีขั้วเหมือนกัน
หนึ่งไหม กว่า
อะไรอ่ะ
ติดแก้ม
โอเค
อ่า เป็นไงครับและแล้วทุกอย่างก็สมบูรณ์
ทับใจไหม
ฉีกยิ้มไปหนึ่งที
<laughs> ทับใจ
น่ารักซะด้วย
หลังจากที่ประกอบเสร็จคือต้องบอกก่อนว่าเราลองเล่นดูแล้วนะก่อนที่เราจะมาเปิดเทคนี้ขึ้นมาประทับใจมากเลย
กรี๊ด
ผมนี่ร้องกรี๊ดเลย
ไฟ ไฟสวยมาก
โอ้ไฟสวยมาก
ไหนดีดดีดนิ้วอินเสิร์ตขึ้นหน่อยอือหือ
โอ้โห
ดีดนิ้วกลับมาด้วย
โอเคครับ
เออบายอดีว่ะ
ใครทำอะไรก็ทำ
ซึ่งบอกเลยว่าเฮ้ยที่ได้พูดไปในหลายๆคลิปแล้วว่าผมไม่ได้อินกับเรื่อง character หรือวรรณกรรมชิ้นนี้เลยตัวเองอ่ะบิวตัวเองเลยว่าเออกูคงไม่อินหรอกแต่เฮ้ยพองานมันออกมาประทับใจเนาะประทับใจกันไหม
มังงะเรื่องนี้เลย
ประทับจุย
งานแม่งดีมากอ่ะแล้วเขาบอกเลยว่าระบบ mechanic ของเขาอ่ะระบบอิเล็กทรอนิกส์ของเขานี่คือแบบ
มีรีโมท
ดีมากเฮ้ยดีมากซึ่ง
ตั้งแต่เปิดมายังไม่เคยเจอรีโมทนะ
ใช่ใช่เฮ้ยอันเนี้ยอันแรกเลยอันแรกเลยดีแล้วก็ดีมากแล้วคือตัวงานเอยอ่ะอันนั้นเก็บไว้พูดดีกว่าเราจะมาพูดถึงซีนนี้ก่อนมันเป็นฉากไคลแม็กซ์ของของหนังเพราะว่ามันเป็น
เอออันแรกอันแรกอันแรก
The Movie ใช่ไหมใน The Movie เนี่ยมันก็หยิบยกมาจากมังงะเป็นการเล่าต่อจากซีรีส์เลยทีเนี้ยก็คือเราจะให้อากวาเล่าหน่อยว่าเพราะว่าพูดตรงๆลืมไปหมดแล้ว
อืม
อันนี้อ่ะก็เขาลืมเหมือน แต่ว่าแบบพอจำได้ว่านางสู้กันแล้วเลนน่ะก็จะเกือบจะฆ่านี้ได้แล้วแล้วเขาก็ไปเพราะว่าเช้าแล้วคือเขาก็ต่อยต่อยเลนแบบแขนอยู่ในอกอ่ะ
ต่อยทะลุตัวอย่างเงี้ยเลยเหรอ
อืม
ขออีกรอบหนึ่งทำไมอัควาถึงชอบอ่ะพี่ว่ามันแบบว่า
character ไม่ค่อยเท่ปะอ่า
แต่เรารู้สึกว่าไอเนี้ย
เท่กว่าใช่ไหม
ดูกว่าใช่ใช่ทำไมถึงชอบตัวโกงมากกว่า
เห็นใจเขาอ่ะ <laughs> ชีวิตเขาน่าสงสารอ่ะเหมือนแบบสูญเสียทุกอย่างอ๋อ
อิน
อักว่า
แล้วแล้วเขาก็ไม่กินผู้หญิงนะเขากินแต่ผู้ชาย
อ่าคือจะไม่ไม่ทำร้ายผู้หญิง
เขาเป็นสุภาพบุรุษ
อ๋อ อ๋อมาเรามาพูดถึงตัวผลงานชิ้นนี้เลยดีกว่าในเรื่องของการให้คะแนนหัวข้อแรกเลย composition ต้องขอบอกก่อนว่างานชิ้นนี้มันเป็นเหมือนกับงานตั้งเดี่ยวอ่ะสองตัวมาตั้งชนกันได้ซึ่งก็อย่างที่รู้ๆกันนะว่ามันจะมีงานอ่ะที่ทำขึ้นมาและจัดมาวางเซตกันเพื่อประชันหน้ากันเลยอย่างเช่นอ่า
อาคาอินุคุซันจี
อ่าโรเจอร์กับหนวดขาว
ที อ่า
อันนี้อันนี้จะเจอบ่อยแต่ว่าอันเนี้ยเป็นงาน packaging เดียวอ่ะที่ให้ให้มาสองตัวแล้วคือมันสามารถแยกวางได้เอ้
แยกกันได้
ไม่เหมือนมันแบบถ้าเทียบกับเทปที่แล้วก็คือหนึ่งฐานแต่สองตัว
ยอันเนี้ย อ่า
แต่อันนี้แม่งคือสองตัวสองฐาน
แล้วเรื่องระบบไฟเนี่ยก็แยกกันด้วยนะงานชิ้นเนี้ยเรียกเรียกได้เลยว่ามันแยกกันแล้วพอเขามาจับมาประกบหน้ากันเนี่ยโอ้ย
เชื่อมกันด้วย
มันเออมัน impact แล้วมันแบบมันนึกถึงอารมณ์ตอนที่เราดู The Movie เลย
เปเปอร์
พี่ให้เก้าคะแนนเลย
ว้าวการเปิดหัวมาอย่างดีแต่จริงๆก็แทบจะไม่มีอะไรติเลย
อืมต่อได้ดูไหม
ไม่เคยดู
เดี๋ยวเราไปเปิด
อืม
แต่ผมได้ข่าวว่าว่าเฟี้ยวเลยครับเรื่องนี้ดีเลย
ให้ดู
อ่ะแล้วจากคนที่ไม่ได้ดูเนี่ยต่อว่าเป็นไงบ้างเร็ว
ทับใจไหม
ในมุมมองผมเนี่ยถ้าสมมุติว่าผมซื้อมาแล้วแล้วความประทับใจ
อืม
composition ประทับใจมากมันดีไปหมดไม่รู้จะหักตรงไหนเหมือนกัน เก้าจุดห้า ครับหักไปศูนย์จุดห้า
โอ้โห
คะแนน
เหยียบวัวไว้เก้าก็กูสูงแล้วนะ น้องอาวาครับโอ้โหจากแฟนเลย
สิบเป็นคะแนนพิศวาส
ก็คือเรียกว่าในความรู้สึกส่วนตัวคือเขายกฉากเนี้ยเอามาเอามา
ใช่
มาเป็นสามมิติให้เราเห็นเลย
ทำเนี่ย ได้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 ความรู้สึกเดียวกับตอนที่เราดู The Movie จริงๆนะ
ยกฉากออกมาให้เราหยิบจับอ่ะ
อืม เออเฮ้ยซึ่งแบบ compose มาผมว่าลงตัวมากต่อมาเรื่อง detail บอกว่าดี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 กว่าที่คาดไว้นะซึ่งพอเราเห็นกล่องน้ำตาลในต้นคลิปเออเราแกะกล่องออกมาแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่มีลิขสิทธิ์เนี่ยจากประสบการณ์เนี่ยเออพอมันไม่มีลิขสิทธิ์มันก็จะมีน้อยตัวที่เราประทับใจนะแต่ก็มีตัวที่ประทับใจเหมือนกันซึ่งนี่ก็คือหนึ่งในตัวที่ประทับใจเลยเพราะว่าอ่ะ
ดีเทล
detail เนี่ยมันก็ไม่ได้เลิศเบอร์ perfect เลยมากไม่ว่าจะหินไม่ว่าจะอะไรแต่การลงสีเนี่ยดี part ใสดีแล้วก็ paint หน้าเนี่ยหน้าเนี่ยแม่งเหมือนเป็นมงกุฎงานปั้นจริงนะคือมันจะเหมือนหรือไม่เหมือนหรือว่ามันจะรู้สึกว่ามันใกล้เคียงกับที่เราเสพมาเนี่ยคือที่หน้าหน้าต้องเหมือนก่อนเลยอย่างอื่นไม่เหมือนไม่เป็นอะไรซึ่งตรงเนี้ยขอ insert นิดนึงคือผมมาชอบที่เขาไล่เฉดเป็นไฟตกกระทบไม่ว่าจะเป็นม่านควันที่เหมือนแบบโดนไฟส่องเข้ามาแล้วมันจะมีสี
อืม สว่าง
สะท้อนตัวไฟออกมาไม่ว่าจะเป็นตัวหินหรือแม้กระทั่งฉากตรงข้ามฉากของอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยเราเห็นเลยเนี่ยนะมันจะสีไฟมันจะเลอะมันจนถึงตรงนี้เลยและในเรื่องของ detail เนี่ยจะไม่พูดถึงนี้ไม่ได้เลยซึ่ง
รีโมท
ซึ่งผมอ่ะจะให้อักวาเป็นคนพูด
เป็นคนเล่นใช่ไหม มันกระพริบเป็นสีได้แดงเขียวสีเหลือง
มาแล้วก็แบบ
Yellow
แต่มันไม่ค่อยเหลืองอ่ะ
เฮ้ย
แต่ลองลองกดเร่งไฟไหมเร่งมีลดด้วยเออ
ได้ด้วยเหรอ
สว่างกว่าเดิมป่ะ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยลดลงเนี่ยลดลงอ่าเฮ้ย
อ่าเห็นได้ชัด
เอ้ยมัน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 
มันปรับง่าย
โอ
เพิ่มมันลดได้ด้วยอ่ะ
้ อ่ะนี่เลยกัน
ว่าเราลดแสง
ลองเพิ่มสูงสุดเพิ่ม
อันนี้อันนี้เพิ่ม
ลดแสง
สูงสุด
อันนี้เพิ่มสุดแล้วอันนี้อ่อนสุด
อ่าดับเลย
อ่า
เอ้ยแล้วอันนั้นดับไปด้วยเหรอ
ไม่ไม่นี่
พี่
อ๋อ
พี่ปิด
อาปิด
อ๋อ
ก็จะได้ดูให้ชัดๆ
นะ
เน
ใช่ไหม
อ่
่
เย้โอ้
า ไปไปไปประมาณนี้
เช โด
แล้วมันมีแบบให้เล่นหลายอันอะหลายปุ่มอะ
ก็คือ
ไม่แล้วไฟของเลนอะไม่ใช่ไฟแบบที่ติด แต่เป็นไฟที่ไล่แบบ
อืม
วิ่ง
มันเป็นหลอด แอล อี ดี ที่แม่งแบบเป็นเลนส์แบบวิ่งแบบเปิดสลับกระพริบสลับกระพริบซึ่งมันจะพอมันเข้าไปอยู่ใน resin ใสเนี้ยแน่นอนเขาตั้งใจทำให้มันรู้สึกมันกำลังลุกโชนแต่ถ้าสมมติว่ามันสว่างเฉยๆเนี่ยมันจะเหมือนไฟเหมือนโคมไฟ
เหมือนไฟ ใช่
แต่พอมันแบบมันมันมี range ของการกระดิกของการขยับ movement ของหลอดไฟที่มันกระทบออกมากับสีที่ทำให้เหมือนไฟเออมันทำให้ยิ่งดูเหมือนไฟมากขึ้นซึ่งแม่งแบบโอ๊ะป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 ะ
นี่คือคือ
อันนี้คืออะไรเนี่ย
ไม่เคยดูเหรอช่องโอป้าอะไรที่มันดังๆที่
คิวเทโอป้านะ
เกาหลีอะเหรอ
โอ้ปะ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 
เออ ที่มันแบบว่าเดี๋ยวมึงเอาไปตัดเลยนะที่มันแบบโอ๊ะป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 ะเงี้ย มึงไปทำเลย
เออจะขึ้นติ้งไม่ทำหรอก
ทรยศอ่าในเรื่องของ detail
พี่ยามมองว่าไง
มันก็มีส่วนส่วนไม่ดีก็มีแต่ส่วนที่มันดีก็ดีเลิศจริงๆให้คะแนนยากนะพี่ขอให้ที่แปดคะแนน
อืม
ปิดไฟหน่อยปิดไฟหน่อย
ใกล้เคียงกับผมใกล้เคียงกับผมเลย
ปิดไฟ
ผมมองไปที่
อืม
แปดจุดห้า ครับมันก็มีส่วนบางส่วนที่ที่ผมไม่ชอบเป็น detail เหมือนกันแต่ถามว่ามันถ้าซื้อมาเราก็รู้สึกประทับใจอ่ะเราไม่ได้ผิดหวังเลยแม้แต่นิดเดียวต่อให้มันจะมีแบบจุดอย่างที่ที่ผมไม่ชอบรู้สึกว่าหินที่
อ่าที่มันไม่ดี อ๋อใช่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 
หิน
มันกระเด็นอย่างเงี้ย
อืม
เอ
มีไหมใช่ไหม่
อ
หินอันนั้นน่ะไม่เท่าไหร่หินอันเนี้ยหนัก
อ่ะมันมันไม่มีหนึ่งคือไม่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยหินที่อยู่
ไม่
อืมใช่
บนไฟ
ต้องใส่มาก็ได้
ใช่
อืม
หรืออะไรเงี้ยเออแล้วมันไม่รู้สึกถึงความกระเด็นรู้สึกแปลกๆแบบอะไรเงี้ยเหมือนเมื่อกี้คุยกับพี่หมีแบบ
อืม
รู้สึกอย่างว้านะ
นิดนึง นิดหน่อย แปดจุดห้า คะแนนครับแล้วมันก็มีเรื่องของ detail เล็กๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอ้ยแต่ตัว
อืม
part ใสของเขาอะดีจริงนะสวยนะ
โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลย
สวย
ผมมาพยายามมองหามันก็มีมันมันก็มีจุดที่มันมีฟองมีอะไรเหมือนกันนะแต่น้อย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 
น้อยมากหาหา หาหายาก
เนี่ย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 อย่างชิ้นหน้ามันมีมันมีอยู่หน่อยนึงเอ้ยแต่นิดเดียวซึ่งแบบว่าพอมันมาตั้งให้เราดูให้เราหมุนดูโอ้โห
อ่าตรงนี้จะมีหน่อย ไม่ได้กระทบกับความสวยงามมันขนาด
เป็นไฟที่สวยที่สุดที่แกะมาจริง
อ่ะให้แปดที่หักที่ตรงเนี้ย
ๆอ๋อเออใช่
เออ
เนี่ยที่มันแบบ
อ่าอ่าอ่า
ที่ปอกดาบ
ที่ไม่รู้ว่ามันมันหักหรือ
ฝักดาบ
มันเหมือนป้ายอย่างเงี้ย
มันอะไรเออเนี่ย
เออ
อืม
ตรงเนี้ย
ขอดูหน่อยนะอยู่ไหม
ยังอยู่เนี่ยแล้วก็แบบตรงนี้ก็ดี
ซึ่งคะแนนก็อย่างที่บอกผมให้แปดสอให้แปดจุดห้า
ผมให้แปดจุดห้า
นะให้แปด
มาในหัวข้อของเรื่องการประกอบไม่ยาก
โหการประกอบต้องพูดถึงเลย
ไม่ยาก
ไฟขนาดนี้เนี่ยไม่ได้มีความซับซ้อนเลย
อืม ไม่เลยประกอบง่ายน้องอความเอ่อ
ประกอบครั้งแรก
ประกอบครั้งแรกก็ประกอบได้
โบะโบะโบะเสร็จ
แล้วก็ packaging ก็ดีถือว่าดี แปดจุดห้า แล้วกันซึ่งถือว่ามันมันประกอบง่าย packaging ดีเราไม่ได้ประกอบหักคามือหรืออะไรอ่ะมีในเรื่องของดาบ
อ่าอ่าดาบ
ใช่
ยายัดดาบยากนิดนึงแค่ดาบแค่ดาบแต่ก็ไม่หักนะก็ถือว่ายังโอเคทำมาแล้วมันกำมันทำให้กำแน่นขึ้นก็มองเป็นทั้งข้อดีและอาจจะเป็นข้อเสีย
อ่าอ่า ของผมแปดคะแนนเหมือนกันมันจะมีจุดด็อกแดกนิดหน่อยอ่าในเรื่องของการต่อถามว่าเรื่องของความง่ายเนี่ยความง่ายเนี่ยสิบเต็มเลยแต่ว่าถ้าโดยรวมแล้วอย่างเรื่องดาบหักเรื่องดาบกับเรื่องที่พบางทีข้อต่อมัน
อ่า
น้องแง้ง
นิดนึงมันไม่ไม่ได้ทั้งหมดหรอกมันมีจุดที่แน่นมากๆก็มีแน่นกำลังดีก็มีงองแงงงองแงกก็มีอะไรอย่างเงี้ย
อื ม จริงอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยงองแงกเลย
อืม
อ่า
ใช่ใช่
แค่นั้นเลยครับโอมแค่นั้นเลย
อ่ะก็แปด แปดเหมือนกันมันมีตรงดาบนั่นแหละที่มันดูจะยากที่ต้องใช้ความสามารถ
นะที่มันดูแบบว่าเออ ดูตื่นเต้น
เสียว
ขั้น
อ่ะ
เสียวเสียวนิ้ว
สูง ของพี่
เขาเรียกว่า
หักด้วย
อาร์ม
ไม่ใช่ขั้นสูงเขาเรียกความเหนือคนของผม
<laughs> ในการยัดน้องเข้าไปในมือ
อืม เรื่องยัดอะไรแน่นๆเนี่ยผมชอบมาก
ถูกครับ
แล้วก็เนี่ยดอกแดก
อ่ะไปต่อกันที่เรื่องของความคุ้มค่า
ความคุ้มค่า
ก็ต้องทายราคาก่อน
โอ้ย
มีในใจผมมีในใจนะ
อันนี้บอกเลยว่ายากจริงเพราะฉะนั้นผมขอให้ที่สองหมื่นสอง
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย
อากวา
หมื่นสองที่ใครใกล้สุด
สมมติว่า ซึ่งก็คือกู้
อ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยจริงเหรอหมื่นสองเลยเหรอ
ราคาแกว่งนะหมื่นสองแปดร้อยถึงหมื่นสามแปดร้อย
เช็ดแม่ไอ้เหี้ยนี่ตีหมื่นหกยังยังยังสูงไปเลยอ่ะ
รู้สึกว่าต่ำมากนะหมื่นหกของผมเนี่ย
อ๋อเฮ้ยหมื่นสอง
อ่ะเคยถามน้องน้องก็เล่นแบบนี้ไง
เชี่ย
อ่ะไปเข้าที่คะแนน
ยังจะถามอีกเหรอ
สิบเต็ม
เอาแล้วเพิ่งงานอีกแล้ว เออ
เร็วซะด้วย
เฮ้ยเหี้ยแม่งเจ๋งเฮ้ยสิบสิบเลย
ไม่ต้องถามผมเลยครับชัดเจนมาก
สิบเลยสิบเลย
สิบคะแนนเต็มครับ
เฮ้ยผมขอให้สิบห้าเลยอะ
มันมีแค่สี่วะเขาต้องไปเพิ่มอีกนิดอีกโอ้
เอาแต่ใจอีกแล้ว เอาแต่ใจซะแล้ว
อยากให้คะแนนพิเศษแบบเฮ้ยถ้ารู้ราคามันกลบไอ้คะแนนที่เราให้มันเรื่องได้เยอะเลยนะซึ่งแบบเฮ้ย
เออ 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 เออใช่
ไอ้เหี้ยคือ
อืม
ใช่ว่ะ
ผมไม่ได้อินผมยังอยากได้เลยถ้าถูกขนาดเนี้ยอยากได้ไปตั้งไว้
ใช่
แล้วมันประดับบ้านสวยด้วยนะด้วย action ด้วยอะไรเงี้ยนะ
เลยอ่ะ เอ อ
อ่ะก็สิบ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 ไปเลยค่ะ
อากว่าว่าไงสิบสิบโอ้โหเหี้ยคุ้มค่า
โอ้เจอราคาเข้าไป
อ่ะ
ลาไปก่อนแล้วกันฮะ
งั้นในเรื่องนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าถือว่าดีถือว่าดีคะแนนขึ้นนะครับวิ่ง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 ปั๊บ
ปะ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 
โอ๊ยปะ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 
ห้า
ก็ ต่อไปเจอกัน
คลิปหน้า